สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดสระบุรี กับที่ดินสวย ภูเขาล้อม หน้าติดลาดยาง หลังติดลำธารนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ เราหันหน้าตามถนนไปทางด้านขวาของแปลงที่ดิน ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับ หลักเขตแดนก็จะอยู่ตรงหลักเสาปูนตรงนั้นนะครับ ถ้าหากเราเดินทางไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะออกไปถนนมิตรภาพ ก็จะวิ่งผ่านรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งนะครับ ผ่านน้ำตกเจ็ดคต ผ่านมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราช ผ่านเทศบาลทับกวางนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้ายของแปลงที่ดินนะครับ หลักเขตแดนก็จะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเราเดินทางมาจากทางด้านนี้ก็จะมาได้สองเส้นทางนะครับ เส้นทางที่หนึ่งมาทางถนนลาดยาง บ้านนาชะอมหมายเลข สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ หรือเส้นทางที่สอง มาบนถนนสี่เลน บ้านนาแก่งคอย หมายเลข สามสองสองสอง ก็ได้นะครับ ก็จะวิ่งผ่านวัดป่าสว่างบุญ ผ่านน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ หรือสะพานไทยลาวนะครับ ผ่านรีสอร์ท ผ่านลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีน้ำตกอยู่หลายแห่งนะครับ มีน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ น้ำตกกระอาง น้ำตกโกรกอีดก และน้ำตกเจ็ดคตนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ อากาศที่นี่เป็นอากาศที่ดีมากนะครับ เย็นสบาย อยู่ท่ามกลางภูเขา มีภูเขาอยู่หลายลูกนะครับ สลับซับซ้อน ล้อมรอบเป็นวงกลมนะครับ เหมือนไข่แดงเลยทีเดียว เราจะเดินเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินกันเลยนะครับ ไปดูด้านหลังที่ติดลำธารกัน เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ ห้าไร่ เจ็ดสิบแปด ตารางวา ส่วนเอกสารไม่ใช่โฉนดนะครับ เป็นเอกสารครอบครองที่ดิน ความยาวด้านหน้ายาวขนานตามถนนประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ด้านข้างความยาวก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ตำแหน่งพิกัดที่ดิน ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล เก้าสิบห้า เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ส่วนด้านหลังที่ติดกับลำธารจะหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปเรียบร้อยแล้ว ราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ด้านในของแปลงที่ดินก็จะมีไม้ยืนต้น ไม้มงคล และปาล์มอยู่เยอะเลยนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกไว้สำหรับเป็นไม้ขุดล้อมนะครับ เป็นไม้เลี้ยงไม้ล้อม ไม้ที่อยู่ในที่ดินทั้งหมดนะครับ เจ้าของที่ดินท่านยกให้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการ อยากจะทำรีสอร์ท ทำลานกางเต็นท์นะครับ เป็นบ้านสวนก็ดีนะครับ อยู่ใกล้รีสอร์ท ลานกางเต็นท์อีกหลายๆแห่ง อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน น้ำประปา ไฟฟ้ามีพร้อม สัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีครบนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาด ก็มีระบบเก็บขยะมูลฝอย จากองค์การบริหารส่วนตำบล ชะอม อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง เดินทางจากแปลงที่ดินไปอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ สามสิบสอง กิโล ไปกรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสาม กิโล ไปอำเภอแก่งคอย สามสิบสี่ กิโล ไปเทศบาลตำบลทับกวาง และถนนมิตรภาพ ยี่สิบ กิโล ไปถนนมอเตอร์เวย์สายใหม่ บางปะอินโคราช สิบหก กิโลนะครับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจต้องการอยากเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ หรือที่ดินแปลงอื่นๆ ในจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดลพบุรี และจังหวัดอื่นๆ นะครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆ นะครับ ต้นไม้ในแปลงที่ดินของเรามีเยอะนะครับ เป็นร้อยๆต้น ให้ร่มเงาร่มรื่นได้เป็นอย่างดี ส่วนที่ดินแปลงข้างๆของเราทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่ ส่วนที่ดินฝั่งตรงข้ามถนนลาดยาง เยื้องๆแปลงที่ดินของเราไปก็จะมี รีสอร์ทมีร้านอาหารนะครับถัดแปลงที่ดินของเราไปประมาณสามร้อยเมตรก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่นะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับสถานที่ราชการ ก็จะอยู่ใกล้อบต.ชะอมสี่กิโลนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชะอมห้ากิโลโรงพยาบาล อำเภอบ้านนาสามสิบสองกิโลนะครับโรงพยาบาลอำเภอแก่งคอยสามสิบกิโลนะครับ ตอนนี้เรามาถึงลำธารกันแล้วนะครับ ลำธารก็จะอยู่ด้านหลังติดกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ความยาวของลำธารขนานตามที่ดินของเราไปก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตร ลำธารตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็จะแห้ง วันที่เราถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับวันที่สี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตอนเช้าเวลาประมาณแปดโมงกว่าๆ อากาศก็ยังดีอยู่นะครับเย็นสบาย มีเสียงนกร้องให้เราได้ยินตลอดเวลานะครับ ส่วนเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนะครับขึ้นไปอากาศก็จะดีนะครับเริ่มเย็นเริ่มหนาวกันแล้วนะครับ ส่วนน้ำในลำธารก็จะมีช่วงหน้าฝนนะครับน้ำก็จะเยอะเย็นใสสะอาดนะครับน้ำในลำธารก็จะไหลลงมาจากภูเขามาจากน้ำตกเจ็ดคตนะครับไหลผ่านรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายๆแห่งนะครับน้ำในลำธารสายนี้ก็จะไหลลงสู่น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวนะครับเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำมาพักผ่อนกันเป็นประจำนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับนัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ